สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เริ่มแล้วเตือนพายุฤดูร้อนวันนี้ถึงวันที่ 6 เมษายนกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพื้นที่ตอนบนของไทยระวังพายุฤดูร้อนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 เมษายนโดยวันนี้ภาคอีสานจะมีฝนตก 60% ของพื้นที่กับมีลูกเห็บตกและมีลมแรงโดยมีโอกาสตกได้ทุกจังหวัดเช่นเดียวกับภาคตะวันออกมีฝนตกลมแรง 40% ของพื้นที่และมีโอกาสตกได้ทุกจังหวัดเช่นกันส่วนภาคเหนือและภาคกลางมีฝน 20% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนสูงสุด 39 องศาเซลเซียสและมีฝนตกได้เล็กน้อยภาคใต้มีฝน 40-60% ของพื้นที่ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งอีก1วันขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ